พี่เก่งถึงร้านอาหารแล้วนะ
เอ้ยทำไมอ่ะถึงแล้วทำไม
เอาอะไรบ้างอะ
ซื้อข้าวผัดไว้พี่กล่องไหมข้าวผัดปู
ข้าวผัดปู
เอาไข่ดาวด้วยไข่ดาวด้วย
หมดนี้เลยเหรอ
เอาไป
หมดนี้นะ ข้าวผัดปูอย่างเดียวนะ
อืม
โอเค
เดี๋ยว
อะไรอีกอะ
ลูกหิวเนี่ยร้องจะร้องอีกแล้วนะให้กินนมอยู่ไปซื้ออะไรมาให้ลูกกินด้วยก็ได้ไป
ลูกด้วย
เออลูกได้ไป
ให้อีกเหรอ
เออ
แล้วตังค์นี้อะ
เออเอาไปเถอะเอาไปหมดนั่นแหละ
หมดเลย
ใช่ไหมลูก
แล้วไปเอาตังค์มาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
โอ้ยก็บอกตั้งหลายครั้งแล้วบอกว่าให้ไปดูที่ใต้คอมเมนต์
ได้คอมเมนต์
เออไปดูดิว่าไปที่ไหนก็ไปที่เดียวกันนั่นแหละไปเถอะไปรีบลงไปซื้อไปลูกหิวแล้วลูกวีวีแล้ว
โอเค